สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายมอนก็จะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับดอกไม้ประดับที่ปลูกง่ายง่ายค่ะ ดอกต้อยติ่งฝรั่งหรือฟ้าประทานพรนะคะ เราขยายพันธุ์โดยใช้ท่อนพันธุ์แบบนี้นะคะ หักเอา หักเอาท่อนพันธุ์นับนับลงไปสองสามท่อนนะคะ แล้วก็หักเอานะคะ เด็ดเอา จะปักชำลงดินหรืออาจจะ ปักชำในน้ำก็ได้นะคะ แต่ที่เราปลูกทั่วไป ก็จะปลูกลงดินค่ะ เห็นว่าปลูกง่ายบ่ค่ะ โดยเอาท่อนพันธุ์นี่ล่ะค่ะที่เรามีนะคะ ถ้ามีแบบต้นแก่จักหน่อยก็จะดีนะคะ นี่ล่ะหักเอาแบบนี้ล่ะค่ะ ยายมอนก็จะขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกประดับในสถานที่ทำงานของยายมอนนะคะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมท่อนพันธุ์แบบนี้ล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ่อ ต้อยติ่งฝรั่งหรือพระฟ้าประทานพรเนาะค่ะ ซึ่งจะให้ดอกสีม่วงที่เราเห็นส่วนมากนะคะ สีขาวก็มีสีชมพูก็มีนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วเราก็เตรียมดินเรียบร้อยแล้วเราก็เหน็บเหน็บท่อนพันธุ์ลงแบบนี้นะคะ ปักลงดิน ค่ะ ปักเรียบร้อยแล้วก็จะ เป็นแถวแบบที่เราต้องการนะคะ ปลูกเรียงสวยงามแล้ว หลังจากประมาณเดือนถึงถึงสองเดือนก็จะแตกกิ่งออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเริ่มผลิดอกออกมาให้เราเชยชมนะคะ เป็นไม้ประดับที่ป้องกันดินสไลด์ก็ได้เนาะค่ะ ดินสไลด์ดินพังนะคะ ผู้ใดมีปัญหาเรื่องดินพังก็จะได้เอานี่ไปปลูกก็จะ กันดินพังนะคะ หรือจะปลูกประดับให้สวยงามจัด มุมสวนของเราโดยใช้ต้นพันธุ์ที่ยายมอนพาหักแบบเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้ ต้อยติ่งฝรั่ง หรือต้อยติ่งสีม่วง หรือฟ้าประทานประทานพรเนาะค่ะ สีงามสดใสแบบนี้ล่ะค่ะ สีม่วง นี่ล่ะค่ะ อันนี้คืออายุประมาณเดือนหนึ่งเนาะค่ะ ก็เริ่มให้ดอกแล้ว แต่บ่ทันแตกกอใหญ่เนาะค่ะก็พอได้แยงได้เชยชมนะคะ อันนี้เป็นการจัดมุมสวนของเราให้มีสีสันสวยงามนะคะ ซึ่งบ่ได้ลงทุนหลายเนาะค่ะ สามารถปลูกเพื่อเป็นพืชคลุมหญ้าบ่ให้หญ้า เกิด หนาเนาะค่ะเราก็จะนี่ล่ะ ใส่ท่อนพันธุ์แบบนี้ล่ะค่ะเราก็นับลงไปสองสามท่อนแล้วเราก็เด็ดเนาะค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ดินก็กำลังนุ่มนะคะ สามารถปลูกได้เลยเนาะค่ะ เอาไปขยายพันธุ์แล้วก็เราจะได้ มุมสวยงามประดับสวนเราประดับนาเราหรือประดับที่ทำงานให้สวยงามน่าอยู่น่ามองเนาะค่ะนี่ ต้อยติ่งฝรั่งหรือฟ้าประทานพรนะคะ ให้ดอกสีม่วงส่วนมากเนาะที่บ้านเราปลูกหลายคือดอกสีม่วงนะคะ สีชมพูนะคะ สีขาวก็มีค่ะ แต่ว่าที่นิยมปลูกแถวบ้านเราก็จะเป็นสีม่วงค่ะ งามบ่ค่ะกำลังออกดอกแข่งกับแดด หามาปลูกกันเนาะค่ะเนาะไว้ประดับเชยชม เวลาเราทำงานเครียดๆเราก็มาได้ดอกไม้เพื่อจรรโลงจิตใจให้พักผ่อนเนาะค่ะเป็นมุมพักผ่อนของเราหลังเลิกงานหรือมุมกินข้าวนะคะผู้ใดมีบริเวณบ้านพอก็จัดลองจัดมุมน่ารักน่ารักเนาะค่ะเอาต้อยติ่งฝรั่งไปปลูกประดับ เบิ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ยายมอนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ